ได้ครับ ฮัลโหล test test หนึ่งสอง
พี่เข้าเรื่องเลยกับพี่กับพี่เบล
ได้เลยครับ
เบลล่า
ล่าค่ะ เห็นที่มัน
อ๋อครับ
คนเห็นไปเดิน
มัน
เป็นประเด็นเนาะ
ที่ตลาด
มันยังไงลูก
เออ
อะไรนะครับ
มันยังไง
อ๋อ
เออ
คือพี่ก็ได้เห็นข่าวแล้วก็เอาจริงๆตอนได้เห็นข่าวก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเป็นพีคตอนที่ได้เห็นข่าวไม่ได้คิดว่าเป็นพีคเลยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรแต่ว่าพอเวลามันผ่านๆไปนานๆนะฮะทุกคนก็เริ่มมาบอกพีคว่าเฮ้ยเป็นพีคนะตอนนั้นที่แบบรู้ว่าทุกคนคิดว่าเป็นพีคพี่ก็ก็ก็แอบตกใจนิดนึงนะครับเพราะว่าเอ๊ะเป็นเราเหรอที่เราไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ
ได้ไปอยุธยาไหมคะ
อืมได้ไปครับแต่ว่าที่ได้ไปกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ไปกับครอบครัว
ก็
ซึ่งไม่ได้ไปครับไม่ได้ไปแต่ว่าเอ่อก็อยากก็ไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรมากเพราะว่ามันรายละเอียดมันก็ไม่ได้ตรงกับที่เอ่อเป็นข่าวออกมา
อ่า
ตกใจไหมคะ คนคิดว่าเป็นคู่เราอะไรอย่างเงี้ย คนคิดว่าเป็นแบบพี่กับเบลล่า
ถามว่าตกใจไหมก็ไม่ไม่ได้ตกใจอะไรมากแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเราอยู่แล้วครับตั้งแต่แรก
ตัวพี่เขาเองได้มีการมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องข่าวกับเราไหมครับพี่
ถามถ้าเรื่องข่าวเราไม่ได้พูดคุยกันเรื่องข่าวเลยครับไม่ไม่ได้พูดคุยกันเรื่องข่าวเลยแต่ว่าเป็นคิดว่าที่เราได้พูดคุยกันแล้วได้พูดคุยกันเรื่องเฮฮามากกว่า
อ่า
เรื่องแบบดินฟ้าอากาศเรื่องอะไรต่างๆที่เราได้คุยกันตลอดครับผม
ตั้งแต่ละครจบไป
ครับ
ได้แบบคุยกันมากขึ้นคุยกันเหมือนเดิมหรือว่า ได้มีลักษณะแบบสานสัมพันธ์อะไรกันมากกว่าพี่น้องอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อืม คิดว่าเอ่อพี่เบลเป็นคนน่ารักครับแล้วก็ตั้งแต่ละครแล้วก็คือเขามันเป็นละครเรื่องแรกของพีคด้วยเนาะ
ค่ะ
พีคก็รู้สึกว่าพี่เขา support พีคมากแล้วก็มีอะไรแนะนำเขาก็แนะนำพีคตลอดมีอะไรก็คอยบอกคอยช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเนี่ยฮะละครจบมาเขาก็พีคมีอะไรหรือว่าที่ไม่สบายใจหรือว่ามีอะไรที่อยากปรึกษาก็เขาก็รับฟังตลอดครับ
พีคบอกตรงๆไปเลยรู้ว่าระหว่างพีคกับพี่เบลล่า
เป็นอะไร
เป็น
เออ
เราเป็นมิตรภาพที่ดีที่เรามีให้กันและกันมากกว่าครับผม
เออ
โอ้ถ้าในอนาคตพี่ว่าตัวพี่เองไม่ได้คิดยังไม่ได้คิดอะไรเลยแต่ถามว่ายังไงพี่เบลเป็นคนน่ารักมากเป็นคนทำงานเก่งแล้วก็ทั้งตัวพีคเองอะฮะอย่างที่พีคได้รู้สึกมาพีคก็เอ่อก็ขอยอมรับว่าพวกเราสนิทกันมากทั้งคู่กับพีคเองแล้วก็แม่ของพี่เบลเองด้วยเหมือนกันยังไงในอนาคตตอนนี้พีคก็ขอขอโฟกัสงานที่อยู่ตรงหน้าพีคให้เต็มที่ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนรอคอยกันมากแล้วก็มันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากแล้วก็อยากจะทำออกมาให้เต็มที่
แล้วแล้วพีคชอบเขาไหมลูก
สำหรับตัวพี่เขา เออชอบเขาไหม
อะไรนะครับ
พี่เขาตรงสเปคเราไหมครับในเออ
<laughs> พี่เขาน่ารักครับน่ารักมากครับผมคิดว่าสำหรับตัวพี่เองพี่ไม่ได้มองเรื่องนั้นอะไรอยู่แล้วครับผมไม่เคยไม่เคยมองเรื่องเออก็ไม่เคยไม่เคยไม่เคยมองเรื่องอายุอะไรอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นใครครับผมเพราะว่าอ่าสำหรับ
พี่เลน อะไรนะ
เพื่อนร่วมงานด้วยอะไรอย่างนี้ก็คือใครที่เข้ามาในชีวิตพีคไม่ว่าในจะสถานะอะไรพีคว่า มันไม่มี มันไม่มี barrier ที่เราจะต้อง
ครับ
เอ่อมี barrier ขึ้นมาครับผม
ตัวพี่เบลเอง
ไม่ไม่ได้ไม่ได้จีบพี่เบลใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ไม่ได้จีบพี่เบลใช่ไหม
มีมีโอกาสจะจีบพี่เขาไหมครับ
เราก็พูดคุยกันปกตินะครับไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับผมก็พูดคุยกันเรื่องเฮฮาปกติเราก็จะถามคุยกันเรื่อง อยากรู้ใช่ไหมครับหมาแมวอะไรอย่างนี้เพราะว่าพี่เป็นคนชอบหมาชอบแมวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ พี่ครับพี่ขอถามอีกเรื่องหนึ่งมันมีคนแบบว่าแอบเห็นว่าเราอะไปเล่นโยคะที่บ้านพี่เบลล่าอันนี้จริงไหมครับ
เอ่อถ้าไปเล่นเอิ่มโยคะที่บ้านพี่เบลพี่เคย เอ่มไปมาครั้งหนึ่งครับแต่ว่าเอ่อตอนนั้นก็คือเป็นการที่ เหมือนกับที่พีคอะซ้อมเต้นมาหนัก แล้วต้องถ่ายละครแล้วพีคดัน ซ้อมเต้นไม่ได้มันทำให้ร่างกายมันปวดอะไรเงี้ยครับพี่ก็เลยถามพี่เขาว่าเอ๊ะ เราทำยังไงดีกับกับอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพี่ก็ต้องซ้อมด้วยเขาก็เลยบอกถ้างั้นลองยืดลองเล่นโยคะดูอะไร
คือยังไง ไม่ได้ยินเลย เคยใช่แต่ว่า เราที่จะเต้น
ก็ ทำตัวปกตินะครับเพราะว่าที่ที่ผ่านมาเราก็ ถามว่าได้เจอกันไหมก็สำหรับตัวพีคกับพี่เบลก็ได้เจอกันบ้างแต่ว่าหลังจากละครจบไปเราก็ ต้องไปเตรียมตัวละครเรื่องใหม่ที่ผ่านมาพีคก็เพิ่งเนี่ยฮะอาจจะเห็นพีคดูแบบผอมๆไปเพราะว่าพีคก็อาหารเป็นพิษเพิ่งหายด้วยอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
แล้วก็สำหรับดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรก็ ต้องมีไปเรียนภาษาไทยใหม่ต้องมีไปเวิร์กช็อปอ่านบทอะไรเยอะมากเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคน เฝ้าหน้าเฝ้าหน้าเฝ้าตารอกัน
พี่ครับพอคุณแม่ของพี่เอลล่าเขาแบบเอ็นดูเราขนาดเนี้ย
ครับ
หลายๆคนมันก็แบบลุ้นว่าแบบว่าจะมีสิทธิ์ไหมกับการที่เราจะคบกันเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยเพราะหลายๆคนก็เชียร์อยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแม่เขาเอ็นดูเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็คิดว่ามันเรื่องในอนาคตพี่ขอยังไม่ตอบแล้วกันนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตขออนุญาต ก็เอ่อสำหรับเรื่องในอนาคตพี่ก็ขอยังไม่ตอบเนาะเพราะว่าณตอนนี้มันก็เป็น คิดว่าเป็นมิตรภาพที่เราเอ่อมิตรภาพดีๆที่เรามีให้กัน มากกว่ายังไงก็ ก็ก็ดีใจที่คุณแม่เขาเอ็นดูด้วยแล้วก็เอ็นแล้วก็ดีใจที่เอิ่มทั้งแม่หนูทั้งพี่ต้นแล้วก็พี่ๆในกองเอ็นดูพีคครับผม
ครับ
เอ่อ อันนี้ก็ถามว่ามีลุ้นไหมก็แล้วแล้วแต่คนดูทุกคนเลยครับผมแต่ว่าส่วนตัวพีคเองก็ เราคุยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในอนาคตจะอะไรยังไงอันนี้พีคไม่ทราบตอบไม่ได้จริง
แต่ตอนนี้พีคไม่มีใครเลยใช่ไหมครับ
ๆตอนนี้ไม่มีใครครับ
เหงาไหมครับ
พีคซ้อมหนักแล้วก็
อ๋อไม่เหงาเนาะ
มันเวลาว่างก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยเพราะว่าเราต้องอยู่กับการซ้อมอยู่กับการอ่านบท ครับผมก็เลยไม่ได้ไปไหนครับ
โอเค พี่เหนื่อยแล้วลูก
อ่าโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เหนื่อยแบบต้องเปลี่ยน
พี่เหนื่อยกับพี่เหนื่อยกับเสียงดัง
ขอบคุณครับ